วันนี้นะคะจะมาสอนลูกกิวลง Lavasat กันค่ะ ส่วนเปิดเกมมานะคะ ถ้ามีคาร์ล็อกในเกมห้ามตีด้วย ใครตีหักเงินเดือน
อ้าวงานเข้าแล้ว
<laughs> ไปตีเสากันตีเดียวค่ะ ไปลุมกันที่เสาเสาเดียวพอ แล้วปล่อย Lavasat ให้ลุยกับคาร์ล็อกพอค่ะ อันนี้
ให้เขาหลอกแก
ใช่ให้คาร์ล็อกแพ้ทะลุประตู แล้วถ้าคาร์ล็อกยังแค้ไม่สำเร็จก็ตีเสาที่สองรอค่ะ เหมือนจะไม่สำเร็จนะเนี่ย เราแหลกโคตรๆเลยอะนั่น เสาที่สองรอเลยค่ะ ดิวโดชัดๆอะดูรูปร่างเสาดิ <laughs> มีไฟด้วย เฮ้ยติดไฟ แอลอี
จินตนาการไปลุก
ดี
กินแล้วก็
ฝั่งมุกก็ได้ฝั่งมุก
เดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งมุกนี่คืออะไร ฝั่งมุกนี่คืออะไร รุ่นไหนเนี่ย
สิบแปดบวก
โอ้โห มันกำลังจะใช้ท่าแคสไปตีเสาที่สามแล้วว่าตีเสาเหอะเหมือนจะเร็วกว่านะ
คือ
กูยังแคสไม่ได้เลย ได้แล้วได้แล้วหรือเปล่าได้แล้วหรือเปล่าปังโอเคได้แล้ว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 นี่บั๊กนี่คือบั๊กนี่คือบั๊กนะคะ ตัวคาร์ล็อกจะทะลุตีเสานี้แตกเสร็จปุ๊บไม่ต้องตีอีกเสาหนึ่งนะ โอเคหยุดค่ะหยุดค่ะ ทีนี้คาร์ล็อกก็จะวิ่งไปแล้วทำทุกคน skip map นะคะ ถ้าเกิดทำไม่ได้แต่ต้นมันก็ไม่หล่อ
อ๋อ
ทำตอนนี้มันก็ไม่หล่อแล้วอ่ะ
คือถ้าทำได้ตั้งแต่เสาแรกก็ผ่านใช่ไหมพี่
ใช่ เสร็จปุ๊บเริ่มต้นมาค่ะ มาที่ตรงนี้เลย ที่ตรงนี้เลยปุ๊บเล็งเขาเชี่ยลืมปิดปีก <laughs> ขวาค่ะ ขวาถอย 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 ขวาถอยปาบเรียบร้อย <laughs>
ยังไม่ได้เก็บ chain hook เลย
มันมันต้องกดอะไรแล้วพี่
ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บ
ไม่ต้องเก็บเข้าตัวอยู่แล้ว
มันเอามันให้แล้ว
ก็คือ Lavasat เนี่ย มันจะมีให้เรามองมองตรงเห็นน้ำตกสองฝั่งนี้ป่ะ เนี่ยน้ำตกเส้นเนี่ย เส้นเนี่ย เส้นเนี่ยกับเส้นเนี่ยให้เป็นเส้นแบ่งกลางระหว่าง map จำไอ้
แป่นแป่น
จำไอ้เกตเกตสีเขียวๆที่แตงเคยทำติวเตอร์
สี่แปด
ทรีดี ได้ปะ
คือ
ใช่พี่สามเหลี่ยม
ดูดเลือด่
อา ประมาณนั้น ทีนี้ก็รอหนึ่งนาทีค่ะ รอหนึ่งทีเราจะฮุกอีกครั้งหนึ่งโอ้ยมันต้องอย่างนี้ดิคอสกัน
อ้าวแตกเป็นไง
คอสกันกับเวลาเชนเบดโคตรมีประโยชน์อะ
ไม่เรา
ใช่ไหมอาชีพต้อง nerf
เฮ้ย
Nerf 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 ไม่หมด
nerf ให้หมด
หลุดอีกแล้ว
โธ่มีนี่ใครโบอยู่
ฮะทำอะไรได้ใครโบ
หลุดอีกแล้ว
หลุดอีกแล้ว
ดิฉันนาย
ตอนนี้นะมันอยู่มันอยู่ตึงกลางนะ ให้เราอยู่ทางขวาของมัน ตรงนี้ตรงนี้ตรงที่แตงยืนเห็นปะทิศเนี้ยทิศเนี้ย แต่ยังนะยังเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> มันยังนี่อยู่ ยังคลั่งอยู่
เอ้ยเกือบตาย
โอ้ยันโดไลฟ์แฟร์
ใกล้ละใกล้ละ มาแล้วตรงนี้แหละทางแตงนะทางแตง เขาขวาแล้วก็ กดขวากดขวากับล่างขวากับล่างขวากับล่างรัวๆโอเคค่ะนี่แหละ
ขวากับล่าง
เออก็คือหันไปทางขวาแล้วก็บังคับให้มันถอยหลัง ถูกไหม
อ๋อดึงถอยหลัง
ยื้ออะ มันเป็นการยื้ออะ บังคับซ้ายขวาแล้วก็พร้อมกับกดถอยหลังไปด้วย
คือถ้ามันวิ่งขวาปุ๊บ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ยิงไม่ได้
ไม่ได้ยิงเฉยๆค่ะจะต้องบังคับทิศทางมันด้วยเหมือนกับมาทาดอร์
เกี่ยวธรรมดาใช่ไหม มันหลุดอีกชิ้นนี่มาใกล้ๆมาใกล้ๆ
หางหางเหลือหางชิ้นเดียวเหลือหางชิ้นเดียว
หลุดแล้ว
หลุดแล้วหลุดแล้ว
จับ ทำ
หลอดการ์ดฟรีฟรี
อ้าวขนม
ขนม
ขนม
ขนมเลย
ขนม
แคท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 
และที่เราตีกันมาครึ่งชั่วโมงคืออะไรวะ
สวยงาม
หลุดเลือด
อ้าว ไม่รู้
เราขนม
<laughs> เพราะมันต้องรู้วิธีไงรู้วิธีมันก็ง่าย
อุ้ย รับบอลเต็ม
ตอนนี้มันอยู่เส้น วาย
เอ้า
โอ้โห
โอ้
ถอยหลัง
แลมเพจ
ตัวนี้แม่งอันตรายสุดแล้วอ่ะท่าเนี้ย
ๆตีตีตี
ไอ้ห่ายกตี
ไม่ตีลังกา เอาเรือผ่าดอบ
อ้าวชิบหายฮุกไม่โดนแม่งเดิน
เตรียมนะเตรียมนะ
อะไร
เตรียมนะเข้ากำแพงว่ะเอายากอันนี้ มันไปทางขวาแล้วทิศแตงทิศแตงทิศที่แตงอยู่
มั่นใจอ่ะ
ตามแตงมาตามแตงมาทางนี้ทางนี้ นี่แหละนี่แหละเขาขวาเขาขวาเท่านั้นเขาขวาแล้วก็ กดขวาแล้วถอยค่ะขวาแล้วถอยขวาแล้วถอยขวาแล้วถอยถูกต้องถูกต้อง
โคตรโล
นี่ล่ะนี่ล่ะ
สวยงาม
กูไม่โดน
ชักเยอร์
จักรเยอร์ถูกมันคือการจักรเยอร์ ถ้าแกมีคนไปฮุกฝั่งตรงข้ามมีความชิบหายบังเกิดนะคะ
มันมันมันมาตีลังกาปะเนี่ย
ฮะ
มันจะมาตีลังกาอีก
สวยค่ะตูดแตก
หลุดแล้ว
ไปแล้ว
แล้ว
หยุดเลย
เอพีจะไม่เหลือ เอาไปแฮนด์บอม
อีกข้างนึงแหวน
หลัง
ปัง
ไหลตาย
หลุดแม่งเลย เยี่ยมหลุดหมด skill หยุดตอนนี้แหละใครมี
หลุดหมดแล้ว
skill หยุดหยุดตอนนี้แหละ
เออ
ระวัง
โอ้โห แม่งเจอ อะไรนะอะไรสแลมสแลมนะไอ้ท่าเป็นอะไร
Body slam
โอ
โอ
นั่น้
้
ย
ไม่
ย
triple
เกี่ยวที่ตัว
มันกระตุกไปวูบนึง
kill
จุบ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 ที่เลยก็ได้
ทุกๆหนึ่งนาทีนะคะใช้หนึ่งทีจำไว้เดี๋ยวมันก็ใช้แป๊บหนึ่ง
จะได้ชุบไปชอน ไอ้บุ๊กนี่
จะเบรกง่ายขนาดนี้ ก็จบแล้วค่ะสำหรับการลง Lavasat นะคะ อาจจะมีการฮุกพลาดบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่ทุกคนต้องค่อยๆฝึกฝนไป จอบกูเป็นอะไร เออ ต้องฝึกกันไปนะคะ อย่าโกรธเพื่อนนะคะ ถ้าเพื่อนทำไม่ได้ หรือเราเป็นคนเดียวที่รู้ก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะฮุกถูกเสมอนะคะ ทุกคนต้องช่วยกันค่ะ มันจะง่ายมาก คือคนเดียวอะได้ แต่ว่าคุณจะต้อง คุณต้องรู้อะ มันเหมือนกับเขาควายอะค่ะ มาอย่างเงี้ยก็ต้องฮุกฮุกตรงนี้ตรงๆเลยนะ แล้วดึงดึงมันถอยมาเหมือนเชือกอะค่ะ ถ้าได้องศาที่พอดีมันจะตรงดิ่งไปบังคับทางได้ ถ้าผิดองศาบังคับไม่ได้ค่ะ แค่นั้นเองการเล่น Lavasat มีเท่านี้นะคะ พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ